สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ภูนภาแคมปิ้งนะครับ เส้นทางไปยังอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ เป็นสถานที่พักที่ได้ชื่อว่า อยู่ติดกับ ฆุนุงสิลิปัตนะครับ เป็นภูเขา 360 วิว 360 องศานะครับ ก็ เดี๋ยวอีกสักประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเราก็จะเดินทางถึงแล้ว เดี๋ยวไปชมวิวกันครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมยังอยู่ที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาอยู่เลยนะครับ กันต่อครับ Let's go. โอ้อย่างสวยครับภูเขาหินปูนโน่น เส้นทางสู่เบตงครับ โคตรสวยอ่ะ ดูสิ ว้าว
ไม่เคยอยากจะน้อยใจแค่เพียงห่วงใยฉันบ้าง
เอาละครับทุกคนเรามาอยู่ที่อำเภอธารโตครับนี่ครับโอ้ ฮาเล่ครับฮาเล่ ว้าว พี่ๆฝรั่งชาวต่างชาติครับเขาไปเที่ยวเบตงกันคืนนี้ครับ ฮาเล่ ฝั่งยุโรปครับ และนี่คือปตท.ธานโตครับ ว้าวโอเคไปกันต่อนะครับจากธานโตไปเบตงกิโลเมตรที่ 21 แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปยัง บนยอดเขาภูนภาที่พักของเราในค่ำคืนนี้ครับ กิโลเมตรที่ 21 นะครับอย่าไปตาม Google Map นะครับเพราะว่า Google Map เนี่ยพาหลงนะครับอันนี้ ทางที่พักเขาแจ้งมานะครับเราต้องเดินทางนะครับไปครับนี่ฮะ วิวทิวทัศน์ด้านหน้าครับ สวยงามครับ ฝนกำลังจะมาหรือเปล่าแต่ผ่านไปแล้วนะขอให้ผ่านไปเพราะคืนนี้ เราจะดูฝนดาวตกครับสวัสดีครับเอาตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สะพานแม่หวานนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ เขื่อนบางลางปล่อยน้ำไปเยอะมากเลย นะครับ โอ้โหวิวก็ perfect มากเส้นทางสู่ภูนภานะครับแคมปิ้ง เพื่อขึ้นไปยังยอดเขาฆุนุงสิลิปัตนะครับ เส้นทางที่ถูกต้อง ห้ามมาตาม Google Map นะครับ ขับมาถึงกิโล 21 นะครับ เมื่อถึงกิโล 21 สังเกต ร้านบ้านไม้ข้างทางนะครับ จะมีทางแยก นะครับ จากเส้นทางหลักไปเบตงนะครับ เลี้ยวซ้ายได้เลยฮะ ขับไปตามป้ายนะครับ ย้ำว่าให้ขับตามป้ายอย่าตาม Google Map โอเคครับนี่ฮะวิวสวนทุเรียนฮะ สวยงาม โอเคไปกันต่อฮะ จะมีป้ายนะครับ ทุกคนเขาจะมีป้ายอยู่แล้วนะครับ ให้เราขับไปตามป้ายนะครับ นี่ฮะมีป้ายภูนภาให้ไปตรงนะครับ ก็ไปตรงนะครับ อย่าเลี้ยวนะครับ คือเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ และง่ายที่สุดไปยังภูนภารีสอร์ทนะครับ ซึ่ง อยู่บริเวณตีนเขาของฆุนุงสิลิปัตทะเลหมอกชื่อดังของเบตง
ถึงหน่อย
ว้าวใกล้ถึงแล้ว
ขอได้โปรดกรุณา
โน่นนะฮะด้านบนโน่นไกลๆโน่นไปเรื่อยเลยฮะ
เพราะฉันมีสิ่งเดียวคือเธอ
ว้าว
อยากจะเจอทุกๆเวลา
ก็จะขับเข้าไปในสวนยางนะครับ ก็ไปเรื่อยๆ
รักฉันอยู่หรือเปล่า
ทุกคนครับถึงแล้วภูนภา
คิดถึงฉันหรือเปล่าโปรดจงรีบกลับมา
ว่า ที่จอดรถ parking แต่ขอส่งของก่อนได้ปะ ไปฮะด้านบนฮะตัวที่พัก วิวครับทุกคน ว้าว ว้าว ไม่รู้ว่าช่องที่กางเต็นท์เนี่ยเต็มหรือยังแต่เดี๋ยวไปถามเขาดูก่อนถ้าเกิดไม่เต็มเราก็จะกางเต็นท์นะจ๊ะ
อยากให้เธอรักฉันหน่อย
โอ้ ถึงแล้วนะครับที่ภูนภา
รักฉันหน่อย ขอได้โปรดจงเมตตา
เดี๋ยวไปที่ห้องน้ำด้านหลังก่อน นะครับ
อยากให้เธอคิดถึงหน่อย
ว่า อากาศดีมาก
คิดถึงหน่อย ขอได้โปรดกรุณา
คุณลุงสิริพัฒน์อยู่บนโน้นนะเดี๋ยวเราน่าจะขึ้นไปด้วย
เพราะฉันมีสิ่งเดียวคือเธอ
ไปดูกัน
อยากจะเจอทุกๆเวลา รักฉันอยู่หรือเปล่าคิดถึงฉันหรือเปล่าโปรดจงรีบกลับมา โอ้ ถ้าเธอรักฉันอยู่ถ้าคิดถึงฉันอยู่ เธอต้องรีบกลับมา
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่ บริเวณภูนภารีสอร์ทนะครับซึ่งเป็นแคมปิ้งที่อยู่ใกล้กับ ฆุนุงสิลิปัตเป็นภูเขา วิว 360 องศานะครับ ของอำเภอเบตง อันนี้ผมกางไปเลย นี่คือวิวด้านหลังนะ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์อยู่ฝั่งนู้นครับเพราะเป็นทิศตะวันออก
อยากให้เธอรักฉันหน่อย รักฉันหน่อย ขอได้โปรดจงเมตตา
เนี่ยฮะรถ
อยากให้เธอคิดถึงหน่อย
ผมจอดอยู่ด้านล่างเนี่ยรถ ขับขึ้นมาได้เลยนะครับ
คิดถึงหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะ
ขอได้โปรดกรุณา
ประมาณตี 3 แล้วก็ขึ้นบนยอดเขา ฆุนุงสิลิปัตไปถ่ายทางช้างเผือกกันนะครับ ไปกันครับนอนหลับฝันดีครับทุกคน